นี่กระแสเพลงเราถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเนื้อเพลงที่แต่งมันมีความเหยียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้หญิงด้วยกันเรารู้สึกยังไงบ้าง
หนูต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ คือจริงๆแล้วเจตนาในการแต่งเพลงนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเหยียดอะไรอย่างนี้เลยค่ะ ก็จริงๆแล้วความตั้งใจเดิมก็คือต้องการที่จะด่าเพื่อนๆอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็แซะคนที่เราไม่ได้ชอบอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าคำพูดหนูมันอาจจะดูไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นความคิดน้อยของหนูเองค่ะ ว่าเราอาจจะด่าเพื่อนก็ได้ แต่ว่าอาจจะใช้คำพูดที่สร้างสรรค์กว่านี้ค่ะ
อันนี้คือเราแต่งขึ้นเองเลย
ใช่ค่ะแต่งเองค่ะ
ย้อนกลับไป
ใช่ค่ะจากสังคมที่อยู่เลยค่ะ
ตอนที่แต่งมันแรงบันดาลใจมาจากไหน
แรงบันดาลใจมาจากเพื่อนเลยค่ะ คือคำว่าพักก่อน
เขียนมาเหรอครับ ขอโทษทีค่ะ
<laughs> คำว่าพักก่อนนะคะเป็นคำที่หนูใช้เป็นประจำวันอยู่แล้วเราก็แบบพักก่อนอะไรอย่างเงี้ยกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเอามาแต่งเป็นเพลง
เรียกว่ามาจากประสบการณ์ตรง
ถูกต้องค่ะ
แต่ว่าเราเห็นคำวิจารณ์ไหมพอแบบว่าคนวิจารณ์กับคำแรปท่อนแรปของเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่านทุกอันเลยค่ะพี่ <laughs> แล้วก็แอบน้อยเนาะแล้วก็แบบมีร้องไห้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเข้าใจนะคะ เพราะว่า เขามีสิทธิ์ที่จะมองในหลาย ๆ มุม เพราะว่าเพลงหนูเนี่ยมันสามารถมองได้หลายมุมจริง ๆ เหมือนเรื่องบางเรื่องแล้วก็มองแค่มุมเดียวก็ไม่สามารถรู้ถูกผิดใช่ไหมคะ
อย่างเมื่อกี้ที่เราบอกร้องไห้ร้องไห้ตรงไหน
อืม
นานยังนานยัง
ก็ไม่ได้นานมันนี้ค่ะ ก็คือว่าเราเห็นแล้วเราก็แบบว้าวก็
แรง
อะไรอยู่นะคะ
อย่างคำไหนที่รู้สึกว่าเอ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ไหว
หนูจะอาจจะ sensitive เองมากกว่าพี่ค่ะ เขาอาจจะแค่แบบแสดงความคิดเห็นในลักษณะที่เขาต้องการอยากจะพูดเฉยๆค่ะ แต่ว่าหนูอาจจะเก็บไปคิดมากเองมากกว่าค่ะ
ตัวอย่างให้พี่ได้ไหมพี่อยากรู้ว่าคำไหน
ก็เขาจะ ว่าในเรื่องของว่าแบบหนูเหยียดผู้หญิงด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะแย่กว่าผู้ชายเหยียดอีกอะไรเงี้ยค่ะ
แต่เรายืนยันเจตนาว่าเราไม่ได้มีความ
ไม่ได้เหยียดขอโทษจริงๆค่ะ คือที่ทำให้แบบต้องคิดไปในทางนั้นค่ะ ก็จะพยายามระมัดระวังการใช้คำพูดในเพลงมากขึ้นค่ะ
แต่แม้คนวิจารณ์เยอะแต่คนก็ชอบ
ใช่ค่ะ ก็ขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบเราก็เป็นบุญเป็นกุศลของหนูมากค่ะ
เราคิดไหมว่าเพลงเราจะโดนจับเป็นประเด็นในสังคมขนาดนี้
โอ้คือหนูพยายามระมัดระวังในระดับหนึ่งแล้วค่ะ เพราะว่าเพลงนี้ก่อนกว่าจะออกมาได้ก็แก้ไปประมาณ 6 ครั้งอะไรเงี้ยค่ะ ก็เพื่อที่จะให้ออกมาดีที่สุดเนาะเพราะว่ามันเป็น debut single ด้วย ทีนี้พอมันเป็นประเด็นออกมาแล้วก็อย่างที่หนูบอกค่ะหนูอาจจะคิดน้อยไปจริงๆค่ะในการใช้คำพูดอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเนื้อก่อนหน้าที่จะแก้มันค่อนข้างแรงกว่านี้
แรปเยอะกว่านี้ด้วยค่ะ แล้วก็หนูลองไป perform สักที่หนึ่งแล้วเหนื่อยมากค่ะพี่หนูลงมาแล้วหนูต้องการถังออกซิเจน หนูก็เลยแบบไม่ไหวค่ะต้องพักก่อน
อย่างตอนที่เราเขียนอย่างเงี้ยเราคิดไหมว่ามันจะเป็นเรื่องราวเลยเถิดขนาดนี้คนจะจับมองว่าแบบเราเหยียดอันนั้นเราอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ค่ะด้วยเจตนาแรกไม่ได้มีความเหยียดอยู่ในหัวเลยค่ะ ก็เลยไม่ได้คาดคิดถึงตรงนี้เหมือนกันค่ะ
พอคนแบบว่าจับเฉพาะจุดเลยเหมือนท่อนไหนท่อนไหนท่อนไหนบ้างเราคิดไหมว่าแบบ
อ๋อ ก็รู้สึกว่าเออมันก็น่าคิดเนาะคือบางทีมันตีความไปในลักษณะนั้นได้อะค่ะ แล้วก็เพลงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นสาธารณะอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามเข้าใจในอีกมุมนึงด้วยเหมือนกัน ส่วนอีกมุมนึงหนูก็มองว่าโอเค มันก็เป็นงานศิลปะในเรื่องของในแง่มุมเพลงเนาะก็หนูก็ถือว่าเป็นการบอกสังคมละกันว่า ในสมัยเนี้ยค่ะ ก็ยังมีการด่ากันแบบนี้จริง ๆ แบบสังคมที่หนูอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
แต่
ก็
กระแสก็มาดีมาปีคู่
มีความเลยเลยคนว่าเปรียบเทียบกัน
อ๋อใช่ค่ะ ก็มีทั้งเปรียบเทียบในแง่ดีแล้วก็แง่ลบค่ะ ก็ขอบคุณทั้งสองแง่ค่ะเพราะว่า
อย่างนี้ต้องระวังมากขึ้นไหมอะคะ
ค่ะก็ระวังแต่ก็ยังจะไม่ทิ้งความเป็นตัวเองอยู่อย่างเงี้ยค่ะ คืออะไรที่เรามีเจตนาว่าโอเค อันนี้เราจะทำเพื่อส่วนรวมนะ อยากให้สาธารณชนได้ฟังเราก็จะมีการสกรีนมากขึ้น แต่อันไหนที่เอาล่ะฉันทำเพื่อวงการฮิปฮอปซึ่งฮิปฮอป culture มันจะมีอะไรค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ในวงการแรปอะค่ะ ก็อาจจะคงความเป็นเอกลักษณ์ของตรงนั้นไว้เหมือนกันก็อยากให้เข้าใจ
อย่างรุ่นพี่
อย่าง พอตอนนี้คนเริ่มไม่เข้าใจเราเราอยากอธิบายยังไงบ้างให้เขาเปิดใจ
มันแล้วแต่ความชอบอะค่ะ หนูไม่สามารถไปบอกได้เลยว่า อันนี้ดีนะ อันนี้แย่อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคนที่เขาแบบว่าท่านใดที่ชอบแล้วเขาก็จะอาจจะเปิดใจด้วยตัวเองอย่างเงี้ย
หลายคนว่าเพลงว่า mindset เราอะผิดพลาดตั้งแต่ ความคิดเราแล้วในการที่จะแต่งเพลงนี้มาอะไร
ค่ะ
แรงไปไหมคะ
อ๋อแรงค่ะ <laughs> อ๋อลองให้ตรงเนี้ยแหละค่ะ แต่ก็เข้าใจค่ะ คือเขามีสิทธิ์ที่จะ ขอคอมเมนต์ในลักษณะนั้นนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะตีความทัศนคติหนูในอีกแบบหนึ่งจากที่หนูคิดอย่างเงี้ยค่ะ
พอคนตีความตามเนื้อเพลงไปแล้วว่าเรากลัวคนเข้าใจผิดขนาดนั้นมั้ย
ก็ช่วงแรกก็กลัวค่ะแล้วก็เลยเครียดไปพักหนึ่งว่าอ้าวตายแล้วฉันทำยังไงให้ทุกคนชอบดีอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้ว เราจะทำผลงานออกมาชิ้นหนึ่งได้เราต้องชอบมันก่อน
อย่างเพลงต่อไปที่จะแต่งมันต้องระวังขนาดไหนครับ
ก็ ดูเป็นเพลงๆไปค่ะ ถ้าเพลงนั้นหนูไม่ได้หนูต้องการจะสื่อใน topic ที่มันจะต้องมีคำหยาบก็ต้องมีอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า topic ไหนมันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ก็จะพยายามไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือจะไม่ยอมสูญเสียความเป็นตัวเองออกไป
ใช่ค่ะ
หลายคนเปรียบเทียบเราด้วยว่าเราอยากเหมือนนิกกี้มีนาอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่สามารถเทียบชั้นได้เลยเขาพูดไปขนาดนี้เลย
ไม่มีทางแต่เทียบชั้นได้อยู่แล้วค่ะ เห็นด้วยค่ะ คือนิกกี้มินาชเนี่ยระดับโลกค่ะ บางท่านก็จะชมหนูว่าโอเคเหมือนลักษณะสไตล์เหมือนนิกกี้มินาชเลยอะไรเงี้ยค่ะ ด้วยความที่หนูฟังค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะ absorb มาในบางอย่างแล้วเขาก็เป็นไอดอลของหนูด้วยนะคะทั้งนิกกี้มินาชทั้งคาร์ดิบีเลยเลือกไม่ได้จริงๆ แล้วก็ ก็ไม่ค่อยอยากให้เอาไปเปรียบเทียบเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าหนูห่างกับเขาเราฟ้ากับเหวเลยค่ะ คือหนูเป็นเหวนะคะ
หลายคนบอกว่า MV เราก็ก๊อปเขามาอีก
เหรอคะอันนี้หนูไม่เห็นค่ะ อ๋อ อันนี้ ไม่นะคะ คือการเป็นประธานนักเรียนใน MV อย่างเงี้ยค่ะ อาจจะได้เป็น inspiration หรือเปล่าคะที่เขามอง เพราะว่าเรื่องประธานนักเรียนเนี่ยก็เป็นจากชีวิตหนูเองเลยด้วยค่ะ ที่เป็นประธานนักเรียนมา
อันนี้ณวันนี้เราคุ้มค่าไหมกับการที่คนรู้จักทั่วประเทศแล้ว
ก็ คิดว่าจะต้องพัฒนาไปมากกว่านี้อีกค่ะ มันยังมีอะไรที่ รอหนูอยู่ข้างหน้าอีกเยอะค่ะ หนูก็ยังไม่เก่งขนาดนั้น
อย่างคุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้างตอนที่แบบว่ามีคนเข้ามารุมแบบ รุมว่าเราอะไรเงี้ย
เขา ก็ปลอบค่ะ เขาเข้าใจค่ะ คือพอมันออกสู่สังคมภายนอกแล้วอะค่ะ เราไม่สามารถห้ามความคิดใครได้เนาะแล้วก็เข้าใจค่ะ เราพยายามลองมองในหลาย ๆ มุมดูว่า เพลงนี้มันก็ตีความได้หลากหลายแง่มุมจริง ๆ ค่ะ แต่หนูก็ยืนยันคำพูดเดิมค่ะ
สุดท้ายแล้วเพื่อนที่โดนด่ามันรู้ตัวยังครับ
ด่ มันทุกวันค่ะ
ตอนนี้ก็ยัง
เป็นเพลงไม่รู้เรื่องต้องด่าเป็นคำพูดแล้วค่ะพวกนี้
ฝากอยากให้คนที่เขายังปิดใจอยู่ให้เปิดใจฟังเรายังไงบ้าง
ก็ ลองฟังดูนะคะ ถ้าไม่ชอบยังไงก็สามารถติเตียนได้นะคะ หนูก็จะลองอันไหนที่หนูสามารถปรับใช้ได้ก็จะเอาไปปรับใช้ค่ะ อันไหนที่เป็นตัวหนูจริง ๆ ก็อยากให้เข้าใจหนูด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ